สวัสดีครับ ผม เอส ซี ผักนะครับ จากโชว์รูม Ford MSK สุราษฎร์ธานีนะครับ เดินทางง่ายๆนะครับ ผมจากเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีมาเพียงแค่ ห้า นาทีเองนะครับ วันนี้นะครับผมทุกคนรู้ไหมว่าคำขวัญของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็คือเมืองร้อยเกาะเงาะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับผมมาดูแหล่งขึ้นชื่อของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ผมจะเป็นอะไรนั้น เราตามไปดูกันเลยครับ แชร์ <laughs> เราก็มาถึงแล้วนะครับปากกระแดะนะครับผมอยู่ที่อำเภอกาญจนดิษฐ์นะครับผมจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับที่นี่เป็นแหล่งขึ้นชื่อเกี่ยวกับหอยนางรมมากเลยนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับไปเลือกซื้อหอยนางรมนะครับแล้วก็จะบอกทริคดีๆเกี่ยวกับการซื้อรถนะครับผมตามมาดูกันเลย ซื้อหอยก็เหมือนซื้อรถนะครับทุกคนเราต้องดูให้ดีนะครับ เราต้องเลือกของสดของมีคุณภาพ แล้วก็เหมาะสมกับราคาด้วยนะครับ ครับผมสำหรับทิปอาทริคแรกนะครับผมเกี่ยวกับการซื้อรถนะครับผมแนะนำนะครับผมให้ไปเลือกซื้อนะครับผมเลือกเปรียบเทียบราคาหลายๆโชว์รูมนะครับว่าโปรโมชั่นโชว์รูมไหนนะครับเหมาะสมกับเราหรือว่าโชว์รูมไหนนะครับที่มีของแถมเยอะนะครับผมเราก็สามารถเปรียบเทียบได้และอีกหนึ่งโชว์รูมที่ผมแนะนำนะครับก็คือโชว์รูม Ford MSK สุราษฎร์ธานีนะครับผมที่ทันสมัยใหญ่นะครับผมสามารถรองรับ การซ่อมทุกปัญหาสภาพรถเลยนะครับผมของเรานะครับเป็นศูนย์ซ่อมสีและตัวถังที่ใหญ่นะครับแล้วก็ทันสมัยที่สุดนะครับพร้อมช่างผู้ชำนาญงานพิเศษเยอะแยะมากมายเลยที่คอยให้บริการท่านตลอดนะครับผมและสำคัญนะครับผมการซื้อรถที่ Ford MSK นะครับผมหนึ่งอ่าก็คือคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็บริการหลังการขายที่ดีเยี่ยมนะครับผม ก็เสมือนกับการซื้อหอยนะครับผมเราต้องเลือกหอยที่ร้านที่มีคุณภาพนะครับผมเหมาะสมราคาราคาถูกของแถมเยอะแยะนะครับ เครื่องเคียงของหอยต้องซื้อด้วยไหมครับ
ชุดละยี่สิบบาทค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าทานเลยเราจะไม่คิดนะคะ แต่ถ้าเอาบ้านชุดละยี่สิบบาท
โอเคครับผมงั้นเราก็ทานเลยดีกว่านะครับไม่ต้องคิดค่าเครื่องเคียงนะครับ
เดี๋ยวบีมส่งรูปให้ดูได้ไหมเพราะรูปมันอยู่ในโทรศัพท์
ถ้าเราชอบรถคันไหนแล้วนะครับ เราสามารถทดลองขับได้นะครับ แต่ว่าหอยเนี่ยเราไม่ไม่สามารถชิมได้นะครับ เดี๋ยวแม่ค้าด่าแล้วก็เป็นของสดด้วยนะครับ อีกหนึ่งอีกหนึ่งบริการนะครับ ผมของทาง โชว์รูม Ford MSK นะครับ เราสามารถทดลองขับนะครับ ได้ฟรีที่โชว์รูมเลยนะครับ แต่ว่าเราต้องทดลองขับที่ถนนกว้างๆนะครับ เพื่อจะได้ขับสนุกแล้วก็ทดสอบสมรรถนะของรถได้อย่างดีนะครับ อีกหนึ่งบริการของทาง Ford MSK ก็คือบริการ MSK OK ถึงบ้านนะครับ สามารถเอารถนะครับ ผมตัวอย่างทดลองขับนะครับ ไปให้ลูกค้าทดลองขับฟรีถึงบ้านเลยนะครับ แล้วเราก็มาเลือกซื้อหอยกันเลยครับ เอา อันนี้ตัวเท่าไหร่ครับ
สาม
สามสิบ ครับผมอีกทริคที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือใบจองนะครับ การตรวจใบจองเราก็ต้องตรวจสอบให้ละเอียดนะครับ ผมเกี่ยวกับแคมเปญนะครับ ดอกเบี้ยส่วนลดของแถมนะครับต่างๆนะครับ เราต้องจดให้ละเอียดแล้วก็ตรวจสอบให้ละเอียดนะครับ ผมเช่นเดียวกับการเลือกซื้อหอยนะครับ เราก็ต้องเลือกซื้อที่ร้านที่นะครับที่สะอาดนะครับ ผมที่สดใหม่ทุกวันนะครับ ผมเช่นเดียวกับร้านนี้ครับที่ผมเลือกร้านนี้นะครับแต่มีราคาตั้งแต่ สิบห้า บาท ยี่สิบ บาท ยี่สิบห้า บาท สามสิบ สี่สิบ แล้วก็ ห้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นตัว ห้าสิบ บาทนะครับ เป็นตัวใหญ่เลยนะครับ ผมเนี่ยของขึ้นชื่อของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ มีที่นี่ที่เดียวนะครับ ที่ปากกระแดะนะครับ ผมอำเภอกาญจนดิษฐ์นะครับนะครับ <coughs> เดี๋ยวนี้เรามาเลือกซื้อหอยกันเลยครับ อันนี้จับมาจากกล่องไหนวะ <laughs> ครับผม
ค่ะ
เอาสามสิบนะครับ แล้วก็เอายี่สิบห้านะครับ
ค่ะ เลือกได้เลยเลือกได้เลยเอาแบบไหนสดทุกตัวค่ะ
ได้ครับ เดี๋ยวนี้นะครับ เราจะมาสัมภาษณ์นะครับ แม่ค้าว่า อ่า ขายมากี่ปีแล้วนะครับ ผมอ่า เป็นเอาหอยมาจากไหนนะครับ ที่นี่ขายมากี่ปีแล้วครับ
ที่นี่นะคะ ถ้าเกิดว่าเทียบเท่ากับเอ่อร้านอาหารก็ประมาณเกือบยี่สิบหกปีค่ะ
โอ้ยี่สิบหกปีนะครับ ถือว่าขายนานพอสมควรแล้วก็หอยเนี่ยครับเอามาจากที่ไหนบ้างครับ
ก็คือว่าหอยเนี่ยเราจะเลี้ยงเองด้วยแล้วก็รับซื้อจากฟาร์มด้วยค่ะ
อืมเลี้ยงเองนะครับทำให้เรานะครับ ไม่ต้องตัดสินใจเลยครับ ผมเลือกร้านนี้เลยครับ เพราะว่าเป็นร้านที่อ่าหอยที่สดนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปชิมนะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง ครับผมขอบคุณครับ อีกหนึ่งทริคนะครับก็คืออย่าจ่ายเงินก่อนเห็นของนะครับอย่าใจอ่อนกับเซลล์นะครับที่อาอาจจะบอกว่าขอช่วยได้ไหมเดือนนี้ขอยอดหน่อยนะครับผมถ้าเกิดเรามาเห็นสินค้าเห็นสภาพรถตามที่เราไม่พอใจนะครับเราก็ไม่สามารถเปลี่ยนได้แล้วนะครับก็เหมือนกับหอยนะครับผมเราก็ต้องดูนะครับว่าแม่ค้าแกะยังไงสดหรือเปล่านะครับผมถ้าเราเห็นตอนนั้นนะครับเราสามารถเปลี่ยนได้ทันทีเลยนะครับอ่าเช่นเดียวกับวันนี้นะครับที่เราให้แม่ค้าแกะให้ดูก่อนนะครับแล้วค่อยจ่ายตังค์นะครับ นี่เท่าไหร่นะครับ
ร้อยเจ็ดสิบบาท
ร้อยเจ็ดสิบนะครับ เราพอใจสินค้าเราก็ค่อยจ่ายตังค์นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันแล้วว่าน่าจะอร่อยหรือเปล่า อืม อร่อยมากเลยครับ ครับผมเรามากันที่ทริคสุดท้ายนะครับก็คือการตรวจสอบสภาพรถยนต์นะครับลูกค้าสามารถตรวจสอบได้เองโดยเอาวะจอดรถนะครับไว้สถานที่โล่งๆนะครับผมแสงสว่างเพียงพอเพื่อที่จะให้มองเห็นนะครับริ้วรอยหรือสีอะไรได้ชัดเจนนะครับผมสามารถตรวจสอบนะครับผมเกี่ยวกับอของแต่งว่าครบไหมฟิล์มติดดีไหมอะไรเงี้ยครับผมสามารถตรวจสอบได้เองได้เลยครับส่วนผมนะครับขออนุญาตไปกิน ทานหอยในที่แจ้งๆบรรยากาศดีๆก่อนนะครับบ๊ายบาย อร่อยครับหวานมากหอยสดครับ ครับผมและนี่ก็คืออาณาจักรหอยนะครับผมที่ใหญ่นะครับผมของอำเภอกาญจนดิษฐ์นะครับผมนี่ก็คือปากกระแดะนะครับถ้าใครสนใจที่จะมาทานหอยชิมหอยนะครับก็จะมาง่ายๆครับผมจากแยกกาญจนดิษฐ์มาเพียงแค่ประมาณสิบกิโลเมตรนะครับผม ง่ายมากๆเลยการเดินทางนะครับแล้วก็หอยที่นี่นะครับทั้งสดทั้งสะอาดนะครับผมทั้งอร่อยด้วยนะครับ นะครับผมแล้วก็ใครนะครับที่สนใจรถ Ford นะครับผมติดต่อมาได้ที่ เอส ซี ผักนะครับผมศูนย์ Ford MSK นะครับผมการเดินทางจากเซ็นทรัลสุราษฎร์มา Ford MSK นะครับผมแค่ห้านาทีเองนะครับก็เดินทางง่ายมากๆเลยนะครับใครที่สนใจครับผมก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม หก ศูนย์ ห้า เจ็ด หก สี่ สาม หรือแอดไลน์ ไอ ดี นะครับผมที่ F O R D M S K นะครับผมหรือโทรมาที่เบอร์นะครับผมสอบถามเกี่ยวกับงานซ่อมอะไรต่างๆนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม แปด ได้นะครับผมขอบคุณครับ